บ้านบีสตอรี่ รายการกินข้าวบ้าน วันนี้เราจะทำผัดฮ่องเต้น้อย น้ำมันหอยใส่กุ้ง เครื่องปรุงประกอบด้วยฮ่องเต้น้อย ลักษณะเป็นต้นอย่างนี้ เราก็แกะเป็นกลีบ แกะเป็นกลีบแล้วเอาไปล้างน้ำให้สะอาด นั้นต้นเขาสั้นเล็ก เราก็ไม่ต้องหั่น ก็ผัดทั้งก้านเลย คราวนี้ถ้าหากว่ามันจะมีต้นแบบ ยาวกว่านี้ ถ้ายาวกว่านี้เราก็อาจจะตัดท่อน วันนี้เราผสม แครอทนิดหน่อย แล้วก็มีกุ้ง กระเทียมสับ ที่สำคัญก็คือน้ำปรุง เราปรุงไว้ก่อนเพื่อความรวดเร็ว เพราะว่าการผัดฮ่องเต้นั้น เราต้องผัดด้วยความเร็ว ช้าแล้วเขาจะไม่กรอบ เพราะฉะนั้นก็เตรียมผสมน้ำปรุงไว้ น้ำปรุงนี้ ประกอบด้วยน้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่าหรือน้ำสต๊อก 5 ช้อนโต๊ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว นั้นเราก็ เริ่มผัดกัน แล้วก็ใส่น้ำมัน เพื่อจะเจียวกระเทียม แล้วก็เอากระเทียมสับลงไป เจียวให้หอม ขั้นแรกก็เจียวกระเทียมด้วยไฟอ่อนๆก่อน ให้กระเทียม เริ่มหอมแล้วก็ มีสีเหลืองนิดหน่อย ถ้าเราเจียวกระเทียมไม่หอม มันก็ กระเทียมก็จะไม่มีคุณค่า อาหารก็จะไม่มีกลิ่นหอมด้วย มันก็เจียวด้วยไฟอ่อนๆก่อน เพื่อกระเทียมจะได้ไม่ไหม้ เริ่มหอมแล้วก็ใส่กุ้ง ลงไป เร่งไฟแรงเพื่อจะใส่ผัก เวลาเราจะใส่ผักนั้นต้องใส่ ให้ไฟ แรงๆกระทะร้อนๆ เพื่อที่ผักเขาจะได้ไม่ดำ จะได้คงความสดไว้ คงความเขียวสดไว้ แล้วก็ใส่ผักลงไป แล้วก็ใส่น้ำปรุงที่เราเตรียมผสมไว้แล้ว ถ้าผัดผักนี่ถ้าได้ไฟแรงๆ จะดีมาก ทำให้ผักเขาสดไม่ดำ เตานี่ไม่ค่อยแรงนิด พอได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟ แล้วเราก็เตรียมจัดจานได้ ฮ่องเต้น้อย น้ำมันหอยใส่กุ้ง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาเป็นอย่างนี้ อย่างที่บอกนะครับ ผัดเร็วๆ ผสมน้ำปรุงไว้ให้เรียบร้อยก่อน ก็ได้บอกสูตรการผสมน้ำปรุงไปแล้ว เพื่อให้การผัดนั้นไม่ล่าช้า ถ้าล่าช้าผักเขาก็จะไม่กรอบนะครับ ขอให้ลองทำดูแล้วก็ให้มีความสุขกับการทำอาหาร แล้วก็ให้สมาชิกในครอบครัวมีความสุขกับการรับประทานอาหารที่ทำนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อได้ผลิตคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมกันต่อไป สวัสดีครับ